สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Aksorn on Learn พบกันอีกแล้วนะครับกับครูยุทธคมพมสุพรวิชิต กับวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เทอมที่ สอง นะครับ และในวันนี้ครับเราจะมาจบเทอมกันนะครับด้วยการสรุปสิ่งต่างๆที่เราเรียนกันไปในบทสุดท้ายนะครับโดยที่เนื้อหาทั้งหมดในวันนี้นะครับเราจะใช้กันควบคู่กับหนังสือของอักษรวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เล่มที่ สอง นะครับ เนื้อหาสุดท้ายที่เราจะเรียนกันไปในวันนี้นะครับเรียนกันไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะพูดกันถึงการนำเสนอข้อมูลชนิดต่างๆนะครับพวกกราฟเส้นพวกแผนภูมิแท่งแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะครับเราพูดถึงวิธีการสร้างไปวิธีการอตอบคำถามนะครับคอนเซปต์ต่างๆในแผนภูมินะครับแล้วก็ลักษณะของโจทย์ต่างๆไปนะครับวันนี้ครูจะมาสรุปกันครับว่าเราเรียนอะไรกันไปบ้างแล้วนะครับ หน่วยที่เราเรียนกันไปเนี่ยนะครับเป็นเทอมที่สองนะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ดนะครับวันนี้เราจะมาสรุปสาระสำคัญกัน นะครับ ซึ่งในบทนี้นะครับ ชื่อว่าบท การนำเสนอข้อมูลตอนที่เราเรียนกันไปเนี่ยนะครับเราเรียนเรื่องการนำเสนอข้อมูลไป นะครับเราพูดถึงอะไรก่อนนะตอนแรก เราพูดถึงการอ่านแผนภูมิแท่งถูกไหม นะครับเราอ่านแผนภูมินะครับตอนที่เราอ่านแผนภูมิเนี่ยนะครับเราดูอะไรบ้างล่ะ นะเราดูชื่อนะครับว่าเขานำเสนออะไรถูกไหมครับ นะแล้วก็ดูว่าข้อมูลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เขียนชนิดของข้อมูลเอาไว้ตรงนี้ นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ทำสเกลตรงนี้ถูกไหมครับดูสเกลสเกลส่วนใหญ่จะเป็นจำนวน นะครับ ตรงนี้จะทำแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาทำแนวตั้งกันถูกไหม นะครับมีข้อควรระวังอย่างไรบ้าง ข้อควรระวังก็คือ สเกลต้องเท่ากัน นะครับ และถ้ามีการย่นระยะของเส้นจำนวนนะครับการย่นระยะของเส้นจำนวนคือบริเวณไหน คือบริเวณนี้นะครับเห็นไหมนักเรียน นะครับมีการย่นระยะถึงแม้เป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบก็มีการย่นระยะเช่นเดียวกัน นะครับ เราย่นระยะไปเพื่ออะไรจำได้ไหม เราย่นระยะไปเพื่อนะครับทำให้แผนภูมิไม่ยาวจนเกินไปนะครับและเห็นเนื้อแผนภูมิได้ชัดเจนมากขึ้น นะครับ ดูต่อนะครับพอเราอ่านแผนภูมิแท่ง นะครับเป็นแล้วนะครับเราก็ไปอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ นะครับซึ่งไอ้เจ้าแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเนี่ย นะครับมันจะเป็นการเปรียบเทียบของชุดข้อมูล หนึ่งชุดที่มีสองชนิด นะครับเปรียบเทียบกันนะครับโดยองค์ประกอบเนี่ยก็ยังคงเป็น ชื่อของแผนภูมิอยู่ นะครับมี ชุดของข้อมูลอยู่ นะครับแต่ต้องมีคำอธิบายว่าแต่ละข้อมูลคืออะไรด้วย นะครับสเกลยังคงเท่ากันอยู่ นะครับและมีการย่นระยะของเส้นจำนวนเหมือนเดิม นะครับระบุตรงนี้ให้ชัดเจน ว่าสีอะไรหมายถึงสีอะไร นะครับอ่า พอเราตรงนี้นะครับเราก็อ่านเป็นละ อ่านเป็นแล้วตอบคำถามเป็นแล้ว นะครับเราไปทำอะไรต่อ อ่านเป็นแล้วตอบคำถามเป็นแล้วคราวนี้เราก็ไปสร้างกันใช่ไหมครับตอนที่เราสร้างจำได้ไหมว่าเราสร้างยังไงบ้างอ่ะมาดูขั้นตอนการสร้าง นะครับสรุปขั้นตอนการสร้างนะครับ อ่าก็เป็นเรื่องของการสร้างแผนภูมิแท่งนะครับ แกนตั้ง แกนนอนสร้างแกนตั้งแกนนอนเสร็จนะครับเขียนข้อมูลในแต่ละรายการ นะครับ ย่นได้ก็ย่น เขียนจำนวนทำสเกลให้เท่ากัน นะครับ นะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีอย่างที่ครูบอกแหละครับมีสองกรณีกรณีแรกคือทำเป็นแนวตั้ง แนวตั้งเนี่ยจำนวนจะเป็นแกนตั้ง นะครับส่วนอันเนี้ยแนวนอน แนวนอนจำนวนก็จะเป็นแกนนอน ถ้าเป็นแกนนอนเนี่ยนะลักษณะแท่งเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบอย่างเงี้ย นะครับแท่งๆก็จะแบบออกมาเป็นแนวแนวนอนๆอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ นะแต่ตอนนี้เราทำแนวตั้งกันก่อนนะครับ จากนั้นไปอ่านข้อมูลแล้วเอามาใส่ ใน แผนภูมินะครับ อ่ะมีอะไรอีกมีเงื่อนไขอะไรที่ต้องระวังอีก จำได้ไหมที่ต้องระวังคือยังไง ความกว้างตรงนี้นะครับของแผนภูมิเนี่ยต้องเท่ากันทุกแท่ง นะครับอ่าตรงนี้พูดไปแล้วนะว่าจำนวนต้องสเกลเท่ากันความกว้างต้องเท่ากัน ถ้าเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ นะครับแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบต้องใส่ข้อมูลตรงนี้ ให้ชัดเจน ว่าแต่ละสีหมายถึงอะไร นะครับสองแท่งที่อยากจะเปรียบเทียบต้อง เท่ากัน นะครับมีมีความกว้างของแท่งเท่ากัน นะครับสเกลต้องเท่า นะครับอ่าอย่าลืมระบุ ข้อมูลนะครับและที่สำคัญ อย่า ลืม ชื่อ แผนภูมิ นะครับย้ำเสมอนะครับจะเขียนก่อนหรือเขียนหลังก็ได้แต่อย่าลืมชื่อแผนภูมินะครับ อพอนักเรียน เขียนแผนภูมิแท่งและแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเป็นแล้ว นักเรียนไปทำอะไรต่อจำได้ไหม นักเรียนก็มาเรียนเรื่องกราฟเส้นไงครับ นะครับ อ่า ตอนทำกราฟเส้นนะครับตอนอ่านกราฟเส้นเนี่ย นะครับ เราก็จะมีการอ่านลักษณะคล้ายๆกับแผนภูมินะครับโดยที่ข้อมูลตรง บริเวณนอนเนี่ย นะครับก็จะเหมือนกัน นะครับ ข้อมูลตรงบริเวณตั้ง นะครับซึ่งเป็นจะแสดงถึงจำนวนเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกันต้องห่างเท่ากันเช่นเดียวกัน มีการย่นระยะ เหมือนกัน นะครับแต่กราฟเส้นมีความ แตกต่างจากกราฟแท่งยังไงล่ะ อ่ะบางคนอาจจะบอกว่า กราฟเส้นกับกราฟแท่งเนี่ยมันเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเจ้ากราฟเส้นเนี่ยไม่ต้องวาดแท่ง นะครับจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะการนำเสนอข้อมูลเนี่ยมันมีจุดประสงค์แตกต่างกันนะ นะครับสิ่งที่สำคัญเราจะใช้กราฟเส้นก็ต่อเมื่อข้อมูลตรงที่มันเป็นตอนแกนแกนนอนเนี่ยครับ มันจะเป็นความต่อเนื่องของเวลา นะครับเช่นในปี ปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่นะครับดูความต่อเนื่องของเวลาด้วย นะครับแล้วก็ดูข้อมูลที่มันเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเทียบกับห้วงของเวลา ดังนั้นเนี่ยข้อมูลในแนวแกนนอนเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะของเดือนของปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นกราฟเส้นนะครับ ตอนที่เราดูกราฟเส้นหรือเราอ่าสมมุติท่านมีอยู่วันใดวันหนึ่งนักเรียนต้องสร้างกราฟเส้น นะครับนักเรียนก็จะสร้างจากอะไรก่อนนะ สร้างจากจุดก่อนถูกไหมครับ ใช่ปะนะครับจะสร้างจากจุดก่อนนะครับและนักเรียนค่อย ลากเลยครับลากเส้นเชื่อมต่อ จุดในแต่ละจุด นะครับ โอเคไหมในการเรียนบทนี้นะครับสิ่งที่สำคัญ นะครับสิ่งที่สำคัญในการเรียนบทนี้เลยนะครับ ในเรื่องของแผนภูมิแท่งหรือแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเนี่ยมันจะมีความสำคัญอยู่สองส่วน นะครับส่วนแรกก็คือเรื่องของการสร้าง นะครับเรื่องของการสร้างเนี่ย นะครับการสร้างเนี่ยนักเรียนต้องฝึกทำ นะครับฝึกทำนะครับ ในการสร้างกราฟนะครับหรือการสร้างแผนภูมิเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนภูมิแท่งหรือแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเนี่ย ครูแนะนำให้นักเรียนเนี่ยลองทำและลองสร้างเองดูสัก สี่ห้า อัน นะครับถ้านักเรียนสร้างได้เองแล้วเนี่ยประมาณ สี่ห้า อันแล้วเนี่ยนักเรียนจะเก่งแน่นอน นะครับดูข้อมูลที่มันมีความแตกต่างกันนะครับอาจจะเป็นข้อมูลที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียน นะครับไปหาไปรวบรวมมาเองนะครับอาอาจจะถามเพื่อนก็ได้ว่าอ่ะชอบอาหารชนิดไหนแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยที่ได้จากเพื่อนเนี่ยนะครับเอามาทำเป็นตัวเลขแล้วก็ลองทำเป็นกราฟดูว่าอาหารชนิดไหนที่เพื่อนชอบมากชอบน้อย นะครับเพื่อนผู้ชายส่วนใหญ่ชอบอะไรเพื่อนผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบอะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับลองหาข้อมูลลองมาทำเองดูอันนี้คือเรื่องแรกคือเรื่องของการสร้างกราฟให้นักเรียนฝึกทำฝึกหาออกมาและอย่าลืมใส่ที่มาใส่ชื่อของแผนภูมิให้เรียบร้อยนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับในส่วนที่สอง ส่วนที่สองเนี่ยคือส่วนของการตอบคำถาม ตอบคำถามจากแผนภูมิ นะครับ ในการตอบคำถามจากแผนภูมิเนี่ยนะครับนักเรียนเนี่ยต้องฝึกอ่านนะครับ ลองคำนวณ ลองตอบนะครับ และลองตรวจคำตอบดูนะครับ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับใน อักษรของเราเนี่ยนะครับมีหนังสือแบบฝึกหัดนะครับที่จะใช้ควบคู่กันกับเล่มนี้นะครับจะมีลักษณะคำถามที่หลากหลายนะครับมีที่ให้ฝึกทำด้วยนะครับมีคำถามที่ให้ลองคำนวณลองตอบแล้วก็ยังมีการตรวจคำตอบโชว์ให้ด้วย นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้จบบทในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลไปแล้วนะครับก็เป็นอันจบนะครับระดับชั้นป .ห้า นะครับก็อยากให้นักเรียนไปลองฝึกทำแบบฝึกหัดดูเพื่อเตรียมพร้อมที่จะขึ้นป .หก นะครับแล้วก็ปูพื้นฐานไปด้วยกัน สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education